เอาละครับสวัสดีนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับเกม Mist Survival นะครับแล้วก็ part นี้นี่ผมคิดว่าเราจะทำปศุสัตว์ไก่นะครับเพราะว่ารู้สึกว่าอาหารเรานี่ผมเริ่มจะขี้เกียจที่จะไปล่ามันแล้วแหละนะแต่ว่าถ้าเราเลี้ยงไก่ไว้นี่เราก็เหมือนเลี้ยงอาหารเอามากินนะนะแต่ว่ามันก็ต้องสร้างโอ้ ต้องสร้างเล้าไก่นะครับแล้วก็ water feeder เป็นที่ให้สำหรับน้ำไก่ แล้วก็ต้องหาไก่มาด้วย ตักตักนี่ครับเล้าไก่เอาไว้ตรงไหนดีวะเนี่ยแกควรจะอยู่แถวๆไหนดีอะที่มันไม่เกะกะทางรถหรือว่าทางฉัน ผมว่าประมาณเนี้ยกำลังดีเลยครับ เออประมาณนี้ละกันประมาณนี้แต่หันมาทางนี้ เออแบบเนี้ยได้ ได้อยู่ แล้วก็เมะเข้าไป ใช้ใบไม้ <laughs> เดี๋ยวนะใบไม้ ชิบหายแล้วคือถ้าได้ใบไม้มาผมจะเอามาคาเป็นเชือกนะเนี่ยแต่ไม่ใช่ใบไม้อีกแล้วมันต้องใช้ไก่ด้วยนะครับไก่นี่มันก็ต้องอ๋อก็แน่นอนสินายจะเลี้ยงไก่แล้วนายจะไปจับหมูมาหรือไงเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปครับถ้างั้นเราก็จะไปหาใบไม้แล้วก็ไก่แต่ว่าไก่นี่เดี๋ยวค่อยก่อนก็ได้มั้ง เดี๋ยวทำโรงเลี้ยงไก่ก่อนแล้วก็แล้วก็ที่เติมน้ำด้วยเดี๋ยวแป๊บนึงนะฟาร์มใบไม้ก่อนนี่ไงตรงนี้มันมีเยอะอยู่ก็จริงแต่ว่ายี่สิบเลยเนี่ย ฟาร์มกันเปื่อย ใบไม้แล้วก็คุณผู้ชมครับคุณผู้ชมเนี่ย เออก็ต้องมีกิจวัตรประจำวันที่แตกต่างกันไปอยู่แล้วใช่เปล่านะครับอย่างเช่นการตื่นนะครับอ่าการตื่นนี่คุณผู้ชมก็อาจจะแบบว่ามีคนมาปลุกตื่นเองตั้งนาฬิกาปลุกหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะหรือแม่ปลุกนะแต่ว่าสำหรับผมอะไรครับคนส่งของปลุกไง อืมคุณลองคิดดูแล้วกันนะผมจะตั้งเวลาคือผมเนี่ยเห็นแบบนี้เนี่ยผมก็เป็นคนที่ไม่อยากจะนอนเกินวันละแปดชั่วโมงอะนะเพราะว่ามันจะทำให้รู้สึกว่ามันเหนื่อยนะครับซึ่งก็คือผมผมจะตั้งเวลาปลุกเอาไว้นะครับซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยผมจะนอนประมาณตีสามตีสี่นะครับตีสามตีสี่แล้วก็ตื่นเนี่ยประมาณเที่ยง แต่ว่า หลายวันที่ผ่านมาเนี่ยผมดันสั่งของเยอะฮะสั่งของที่เกี่ยวกับการประกอบคอมพิวเตอร์นี่แหละนะครับซึ่งมันก็ทำให้เขาเนี่ยก็โทรมาเตือนใช่ป่าวว่าเออเอาของมาส่งนะครับ กูนอนตีสี่ใช่เปล่าแล้วคนโทรโทรมาตอนแปดโมงเช้าอะใช่ฮะผมก็เลยแบบว่า เออฆ่ากูเถอะ โคตรเพลียเลยฮะแล้วก็เลยตื่นมาแล้วก็คุณเคยตื่นตอนเช้าๆมาแล้วก็ต้องมา present งานไหมอย่างนั้นแหละเสียงมันก็จะแปลกๆใช่เปล่าใช่ครับมันก็จะแบบอุ้ยอีแบบนี้นะ ซึ่งก็เลยนั่นแหละทำให้ผมรู้สึกว่า แกไม่ต้องโทรมาฉันก็ได้จนผมแปะชื่อเอาไว้อะแปะชื่อตัวเองไว้ข้างหน้าบ้านอะนี่นะครับบ้านของนายตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดแปะแปะมันก็ยังโทรมาอีก เออนี่คุณ หรือเปล่าครับนี่ใช่บ้านคุณหรือเปล่า มึงเห็นป้ายไหมล่ะฮะถ้าตามยังไม่บอดมึงเห็นป้ายหรือเปล่า อย่างนั้นแหละและนี่คือเหตุผลที่ทำให้ผมเสียงอุ้ยอุ้ยนะเหมือนคนไม่ค่อยได้นอนหรือว่าคนเป็นหวัดนะ ซึ่งก็บอกเลยนะครับมันเป็นเพราะคนส่งของซึ่งเขาทำหน้าที่ได้ดีนะเออดีแหละดีที่โทรมาสั่งแต่แต่กับคนไม่ได้นอนนี่มันเหมือนจะตายใช่ได้แค่อยากจะเล่าเฉยๆนะว่าทำไมเสียงผมเป็นแบบนี้นะครับแล้วผมเป็นคนที่หลับยากด้วยนะครับผมพูดเลยคือถ้าเกิดผมตื่นแล้วเนี่ยผมจะนอนอีกทีเนี่ยผมจะนอนยากมากไงผมก็เลยนั่นแหละครับพอตื่นมาปุ๊บก็ทำอะไรอะก็ <laughs> เออกูทำอะไรเนี่ยตื่นมาแล้วอ่ะ เดินเล่นดีว้าวหรือว่าเล่นเกมดีไม่อะมันก็เพลียอยู่นั่งดูหนังแล้วกันอย่างนั้นนะฮะคือมันก็ไม่มีอะไรครับแค่อยากบ่นเฉยๆนะโอ้กูแก่แล้วสินะ ได้โอ้ <laughs> ฟาร์มมาสักพักผมนึกว่าได้มาสักยี่สิบแล้วกูได้มาสิบเองเลยเนี่ยโอ้โหใบไม้เริ่มกรีดกราดแล้วนะ ไปเริ่มไม่ไหวแล้วนะ มันหายากจังแบบคือมันหาง่ายแต่เจอลำบากอะดิมันกระจายอยู่ทั่วแมปแฮะ แล้วในป่าเนี่ยเชื่อว่าจะเจอง่ายๆเลยลองดูดิโอ้พระเจ้าโจ๊กเรว ยี่สิบใบงั้นเหรอ ต้องหากิ่งไม้มาเพิ่มด้วยนะเอาไว้ทำเป็นรั้วด้วยตอนนี้รั้วเราใกล้เสร็จแล้วนะอีกนิดนึงเมื่อกี้อะไรแวบๆนี่
Two hours later.
อ่ะ ครบแล้วนะครับยี่สิบสองใบแถมให้ด้วยอีกสองไปเอาไปประกอบบ้านแล้วก็โอ้ต้องไปหาไก่ด้วยสินะไก่นี่มันอยู่แถวๆไหนบ้างวะเนี่ยคือผมรู้สึกว่าผมเล่นมานี่ผมไม่ผมไม่ค่อยได้เจอไก่เลยนะ ในเกมนี้เขาอาจจะทำให้ไก่มันน้อยลงหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันแฮะแต่ว่าที่แน่มันมีอยู่ที่หนึ่งที่ผมว่าผมไปทุกๆครั้งเนี่ยผมมักจะได้ยินเสียงไก่อะ ใช่ก็คือข้างหลังใกล้ๆบ้านแล้วเนี่ยฝั่งนู้นเนี่ยเดี๋ยวค่อยลองไปดูนะตอนนี้ขอมาประกอบบ้านก่อน อันนี้ต้องใช้ไม้สติ๊กนี่เราเก็บมาเยอะด้วยไม้เอามาครับปึ๊บแล้วก็ใส่ไปเล้าไก่พวกแกจะได้ไม่มีรูให้หนี นี่ใส่ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่งอันโอเคเล้าไก่เสร็จหมดแล้วเออต้องพูดว่ารั้วนะครับรั้วบ้านสิหมดแล้วเอ้ยรูนี้ไก่มันรอดออกไปได้เปล่าวะเนี่ย ถ้ามันรอดออกไปได้ฉันคงต้องประหารไอ้รูแบบนี้เนี่ยเสียวๆเว้ยเฮ้ย คือถ้ามันรอดออกไปได้ก็คงต้อง ติดเพิ่มนะครับติดเพิ่มนี่ไงสร้างเอาไว้เดี๋ยวเดี๋ยวยังเหลือรูตรงนี้ด้วยตรงนี้ยังไม่ได้ใส่เลยเหล็กก็ด้วยอีกสอง scrap อีกสองเซตแล้วก็เหลือแค่ตรงนี้แล้วอ่ะเหลือแค่แค่เส้นเดียวเราก็จะ mission complete แต่เดี๋ยวก่อนเชือกแค่เส้นเดียวแหละมันไม่เท่าไรหรอกเอามาประกอบไอ้นี่ก่อน ประกอบเล้าไก่ต้องใช้ค้อนกับไม้นี่สิบห้าปองแปงเอาไปประกอบเฮ้ยหมอก ไม่ได้แดกกูหรอกทำไมล่ะกูสร้างรั้วไว้เสร็จหมดแล้วพวกมึงหลอยหลัง <laughs> เห็นไหมมันไม่ได้เข้ามาใกล้บ้านผมเลย ไม่ได้แดกบอกเลยกูมีรั้วกันหมาเรียบร้อยพวกซอมบี้บอกเฮ้ยมึงว่าอะไรนะ <laughs> พวกมันก็ทำอะไรผมไม่ได้บอกเอ้ยรั้วเนี่ยมีเอาไว้ก็ดีกว่าไม่มีนะแต่ว่าก็มีอยู่ช่องหนึ่งที่มันยังเข้ามาได้อยู่นะ ต้องสร้างให้เสร็จก่อนด้วย อันนี้จะเสร็จแล้วเล้าไก่ เย้ เรียบร้อยครับเราไก่เสร็จแล้ว ตักตักตัก แล้วก็เอาไก่มาใส่ไว้ในช่องนี้นะคือที่เราจับไก่มาได้ แล้วก็ผมต้องสร้างที่ให้น้ำไก่ด้วยเพราะไม่งั้นเดี๋ยวไก่ตาย ไก่บอกมึงสร้างมาแต่เราไก่แล้วน้ำละให้เราแดกน้ำเลยน้ำฝนเหรอ มึงนี่มันปีศาจนะมนุษย์ใจเย็นน้องพี่ยังไม่ได้วางโครงนี่ไก่ ซึ่งใช้ไม่เยอะด้วยขวดน้ำเราก็มีเยอะนะวางเอาไว้ตรงนี้ละกัน ตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวไปเอาขวดน้ำนี่ขวดมีขวดเปล่าสองเอาขวดเปล่าไปก็พอแล้วเดี๋ยวน้ำนี่ผมว่ามันอาจจะต้องใช้ น้ำเป็นถังหรือเปล่าเอามาเติมไม่รู้เหมือนกันนะใส่ไป ปึ๊บเสร็จเย้ ศูนย์จุดศูนย์ ลิตรกด E give take ได้ น้ำอันนี้ save เดี๋ยวนะถ้ามัน unsafe นี่ไก่เป็น ไก่ <laughs> ไก่มันจะติดพยาธิด้วยเหรอแบบเออมนุษย์เอาน้ำอะไรไปกูเนี่ยน้ำสาดปนเปื้อนซอมบี้ ไก่แม่งจะกลายพันธุ์เอารู้เปล่าเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่า โอ้ฉันรู้สึกเปลืองอะ unsafe ไปไหม unsafe unsafe สงสารไก่แบบเอาน้ำสะอาดให้มันแล้วกัน แล้วก็พอมีอยู่บ้างอะนะน้ำสะอาด ต้องพูดว่ามีอยู่นี่ไงเยอะอยู่เอ๊ะกินเป๊ปซี่ <laughs> ไก่บอกโอ้ไม่เอาเดี๋ยวกัดกระเพาะกูเป็นรูเอาก็ได้ก็ได้เอาน้ำเปล่าแล้วกันน้ำเปล่าๆไก่นี่จะเลี้ยงน้ำสะอาดไปเลยมันก็มัน unsafe ว่ะฮะแป๊บนึง นี่ไง กลัวไก่มันช็อกตายมากเลย <laughs> ไก่แบบเออน้ำเป็นพยาธิแกไอ้มนุษย์ เอ่อ น้ำสะอาดแล้วกันน้ำสะอาดเอ๊ะ เอาไปก็ได้ก็ได้น้ำสะอาด ใส่ไปนะ เป็นหกลิตรเดี๋ยวค่อยไปตักมาเพิ่มด้วยนี่หมดแล้วเนี่ย โอเค หกจุดห้าสี่ ลิตรไปก่อนก็แดกกันเยอะแหละเพราะว่าผมว่าจะจับมาเลี้ยงก่อนสักตัวหรือสองตัวนะแล้วก็ลองดูว่ามันจะกินหรือดื่มหรือว่าอะไรบ้างหรือเปล่านั่นก็คือหนูทดลองไงล่ะ เอามา test <laughs> เอามา test ดูว่าแก จะตายหรือเปล่ากับการเลี้ยงครั้งแรกของฉัน ใครเป็นผู้โชคดีกันนะแล้วก็เดี๋ยวหาใบไม้เพิ่มอีกสักหน่อยละกันเอามาทำเป็นเชือกนะตอนนี้เนี่ยมันรั้วมันอีกแค่นิดเดียวแล้วจะเสร็จแล้วเอาให้มันเสร็จเสร็จไปเลยแถวๆเนี้ยมันชอบเกิดใหม่ของอ่ะ มาฟาร์มซะหน่อยใบไม้ อ่าไม่เกิดเหรอ สงสัยต้องไปไกลๆก่อนรอบหนึ่งแล้วก็กลับมา แล้วถึงจะเกิด อ่ะมาแล้วฟาร์ม <laughs> ใบไม้เนี่ยฟาร์มมาได้แค่เก้าอันดูเดียบรอบไปซะมืดเลยหาลำบากจริงๆนะแกแล้วก็เอามาคราฟนะครับเป็นเชือกคราวนี้ก็เสร็จแล้วโว้ยจะได้ไม่ต้องมีความหลอนอยู่ในบ้านเรารูเล็ดลอดได้มาเส้นเดียวด้วยสิบห้านาทีเออเสร็จแล้วก็เปิดไฟหน่อยครับมืด นี่เป็นไง สว่างแล้วก็เอาไปใส่ตรงนี้ ราเชล จะเข้ามาหรือไม่เข้าไม่เข้ากูกูปิดแล้วนะกูขังนะ ไปหาทางเข้าอื่นละกัน นี่แน่ จริงๆแล้วผมมีเส้นทางให้กับ เอ ไอ เขาเข้ามาอีกหนึ่งเส้นทางนะครับก็คือทางนี้นะครับนี่ไง ทางเนี้ยซึ่งเส้นทางนี้นี่ พวก เอ ไอ เขาเปิดประตูทิ้งเอาไว้นี่ผมพูดเลยบ้านเราทำรั้วไว้นี่ก็ไร้ประโยชน์อะนะ <laughs> ซึ่งถ้าพวกมึงยังเปิดทิ้งเอาไว้กูจะไล่ออกนอกบ้าน นะเดี๋ยววาร์ปกลับมาก่อน สกอต ลาเชล สกอตมันไปติดบั๊กอยู่ตรงนู้นด้วยชอบเดินชอบเดินค้างอยู่ ราเชล เธอจะเดินเล่นกลางคืนไม่ได้เออพาวาร์ปกลับมาก่อน นี่เฝ้าเล้าไก่ไว้โอเคเดี๋ยวเรานอนก่อนละกันเสร็จแล้วเดี๋ยวไปหาไก่จับมาเลี้ยง เนอะเดี๋ยวนอนก่อนนอนปิดไฟด้วยอย่าลืมอย่าลืม
Day two.
ตื่นมาเจ็ดโมงเช้าโอ้ยหิวข้าวของกระป๋อง อาหารเราก็ไม่มีแล้วด้วยเนี่ยอาหารน่ะอาหารที่มันเป็นเนื้อหมดแล้วด้วย โอ้ยก็ต้องเอาไก่มาแล่สักตัวไหมจับมาสักสองเอาแล้วก็เอามาแดกสักตัวหนึ่ง อืมไม่ก็ไปล่าหมูเอาก็ได้ล่าหมูล่าหมู ซึ่งผมพูดเลยว่าปั๊ม shotgun เนี่ยผมชอบปืนอีกแบบหนึ่งซะมากกว่านะไอ้ปั๊มเนี่ยเอาไว้ยิงกับโจรยิงบอสอะไรเงี้ยคุ้มกว่าส่วน double shotgun เนี่ยยิงสัตว์คุ้มกว่านะมันนัดเดียวตายถ้าเกิดแบบเล็งสวยๆนะไปหาไก่ แล้วก็เดี๋ยวถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็จะขับหาตระเวนหาไปพร้อมกันเลยด้วยก็คืออุโมงค์นะครับเป็นอุโมงค์สู้บอสนี่แหละเพราะว่าเรายังไม่เจออุโมงค์เลยด้วยอุโมงค์เอาไว้ fight กับบอสอะไม่รู้อยู่ตรงไหนโดยเฉพาะไก่แต่ว่าตรงเนี้ยผมเหมือนจะเคยได้ยินเสียงไก่มันร้องอยู่นะ แบบป๊อกปักป๊อกปักแถวๆเนี้ยอยู่เปล่า ลองฟังเสียง ฟังเสียงฟังเสียง ฟังเสียงสิ ฮัลโหล น้องชายน้องชายไม่สนใจมาอยู่บ้านเดียวกับพี่หน่อยเหรอ บ้านพี่นี่มีน้ำมีอาหารพร้อมพร้อมที่อยู่เออพร้อมโรงเชือดเอ้ยนั่น อ๋อเฮ้ย มันคืออะไรอะเสียง ปัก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  นี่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  ใกล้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 เฮ้ยไก่ไก่ แกจะหนีไปไหนแก แกแกแกไม่แกไม่สนใจอยู่บ้านฉันเหรอเฮ้ยไม่หยุดกลางทางด้วยเมื่อกี้เอ้ยมียัดเข้มีหยุดเพื่อให้เราชะงักจับไม่ได้จับจับกด F เออ ไม่นะฉันไม่อยากอยู่บ้านมันมันต้องเอาฉันไปต้มแดกแน่ๆนายนี่ขี้ระแวงจริงๆเลยนะ เราแค่จะพานายไปสู่วิมานของเราเอง <laughs> ไม่แต่ยัดเออไม่ได้พารถกระบะนี่ว่ะ สวยแล้ว อุ้ยไก่ชื่อบ๊อบบี้ อีบ๊อบ ติดรถติดติดรถผมไม่ได้เปล่าเนี่ย บ๊อบบี้เฮ้ย เอ้า ผมลืมพารถกระบะมา งั้นก็เอาวิ่งกลับบ้านก็ได้กลับบ้าน <laughs> รถทิ้งไว้เงี้ยรถช่างแม่งทิ้งรถทั้งคันเพื่อเธอล้อเล่นจริงๆแล้วบ้านอยู่ใกล้ๆบ๊อบบี้เอาไปเลี้ยงแต่ว่าเออไก่มันก็ต้องมีอาหารไก่ให้มันกินด้วยนะเราสามารถคราฟได้ใช่เปล่าอาหารไก่เนี่ยแต่ว่าใช้อะไรบ้างได้แป๊บนึง เอาไก่ไปส่งก่อน <laughs> เอาไก่ไปส่งก่อนนี่เอามาใส่ไว้ก่อนน้องไก่แถมเราจับมาอุ๊บหิวปั๊บเลยด้วย แกนี่มันปวกเปียกจริงๆ กดใส่นี่ไง ไก่บอกโอ้ยหิวเอาข้าวเอาน้ำไม่เช็ด เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าไก่มันดื่มน้ำหรือเปล่าเพราะว่าน้ำเราพร้อมนี่ไง มันเหมือนจะเดินไปที่ไปที่น้ำ แล้วก็นี่ไงดื่มน้ำ จิ๊กจิ๊กจิ๊กน้ำลดไปเยอะไหม หนึ่งเก้าหนึ่งสี่ เชี่ยมึงแดกอะไรเบอร์นั้นเนี่ย มึงแดกเป็นกระเพาะคนเลยเหรอ คือมันลิตรเยอะก็จริงแต่กระเพาะไก่มันนิดเดียวเองเนี่ย <laughs> มันกินมันเหมือนเป็นกระเพาะคนเลย อย่างโหดแล้วก็ dog tag ไก่ ปลอกคอไก่เชี่ยมาอีกแล้วข้าวโพดด้วย สนุกเร็ว ไม่ได้ปลูกข้าวโพดโอ้ยังไม่ได้ปลูกข้าวโพดเลย เอ้าไอ้นี่เมื่อไหร่ผมจะโตเนี่ย ไอ้ตายเถอะ นั่นก็ร้องเอาแล้วผมเริ่มรำคาญแปลกๆแล้ว แกข้าหิวข้าว <laughs> ข้าวมนุษย์ข้าวไม่เป็นไรคือถ้าแกหิวตายเมื่อไหร่เดี๋ยวฉันก็เอาแกไปกินเองไงเพราะตอนนี้กูเริ่มหิวเหมือนกันน้ำลดลงมาอุ้ยเหลือแค่นั้นน่ะ คือช่วงนี้ฝนมันไม่ค่อยตกเลยครับมันรู้ว่าผมทำการเกษตรไงมันก็ไม่ตกเลยนะเนี่ย ดูดิ ไก่บอกหาข้าวไม่เจอ ชิบหายปลูกข้าวโพดสามเลยแน่ ข้าวโพดสามเลยเหรอ โอ้โหนี่เอาไปปลูก ทันไหมเนี่ยไม่รู้ปลูกได้ด้วยหรือเปล่านะไม่รู้บั๊กหรือเปล่าเนี่ย แต่ว่าจะลองปลูกดูแล้วกันนี่ไง ใส่ไป แคนแพลนอ๋อมันปลูกไม่ได้ น่าจะกระถางเล็กเกินไปว่ะมันต้องเป็นกระถางที่ใหญ่กว่านี้ว้าร้องไรน้องมันต้องเป็นกระถางใหญ่กว่านี้นี่ไงผมว่าไอเนี่ยใช่ต้องเป็นกระถางแบบนี้ครับ ต้องพูดว่าเป็นดินแบบเนี้ย เอาไว้ที่พื้น เอาไว้ที่พื้นอย่างเดียวเนี่ยอยากไว้ด้านบนเนี่ยงั้นก็ไว้ตรงนี้ละกันตรงนี้ตรงนี้ เออตรงนี้อ่ะ แล้วก็ใส่ดินไปห้ากิโล แล้วก็ใส่ นี่แน่ขุด เออแล้วก็ปลูกขอแบบซีดๆนี่ข้าวโพดแย่บอย เออที่รดน้ำอยู่ตรงนู้น สวยละ งั้นก็ต้องคาบไอ้นั่นสินะฝักบัวรดน้ำอ่ะคือถ้าเกิดเราปลูกไกลเกินน่ะไกลจากที่รดน้ำอ่ะ ก็ต้องทำฝักบัวเวยเด้ยนี่ไงที่โต๊ะคาบรู้สึก นี่ ใช้ตะปูสิบเหล็กแปดสครับได้ไก่มาเลี้ยงแล้วก็จริงแต่มันจะตาย <laughs> คือมันจะตายแล้วจับมาเลี้ยงได้วันเดียวแล้วก็ต้องไปเติมน้ำก่อนด้วย เติมน้ำจริงๆแล้วเราจะเติมน้ำสกปรกก็ได้มั้งเออน่าจะเติมได้ แม่งต้องเลี้ยงไก่แล้วปลูกข้าวโพดไก่บอกเอ้ยแค่ต้นมะเขือเทศมึงก็ปลูกมาเป็นเดือนๆแล้ว <laughs> แล้วข้าวโพดมึงเพิ่งเริ่มปลูกมันจะโตได้อีกกี่ปีแล้วเนี่ยแกไม่ต้องห่วงหรอกก็อย่างที่บอกถ้าแกตายเดี๋ยวฉันกินแกเองใช่แกไม่ต้องห่วงหรอกว่าชีวิตแกจะไร้ค่า <laughs> เดี๋ยวฉันจะฟาดได้เองอะสวาปามหมอเติมครั้งนึงได้มาสิบห้าลิตร สิบห้าลิตรเลยเนี่ยก็ดีนะจะได้ไม่ต้องมาเติมตรงนี้บ่อยๆเพราะว่าต้องขับรถออกมาเติมเลยเนี่ย แล้วเดี๋ยวขับกลับไปเอารถติดป้อมปืนด้วย เอ๊ะรถน้ำ อืม ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำเร็วซะด้วยเออดีโอเคระหว่างนี้ฉันก็หวังว่าแกยังไม่เดี้ยงก่อนละกันนะบ๊อบบี้ <laughs> บ๊อบบี้บอกมึงจับกูมาทำไมเนี่ยมึงควรจะปลูกข้าวโพดก่อนจะจับมาเลี้ยงแล้วเนี่ย คือผมลืมแบบว่ามันต้องให้ข้าวไก่ด้วยผมนึกว่าไก่มันจะจิกตามหญ้าเงี้ยแล้วก็แบบว่าจิกหนอนเงี้ยแล้วมันจะกินเพิ่มมาให้อีก มันไม่ใช่เลยครับมันกินไม่ได้เดี๋ยววิ่งกลับไปเอารถคืนก่อน ส่วนรถกระบะเนี่ยผมว่าขับรถกระบะไปหาอุโมงค์จะดีกว่านะครับก็เผื่อว่าเราอาจจะได้เจอไก่ด้วยแล้วก็จะได้ขนมันกลับมาด้วยเอามาเป็นเสบียงฉุกเฉิน อ่าไป พื้นที่ที่เราจะไปก่อนเลยนะผมสงสัยตรงนี้ฮะไอ้ตรงเนี้ยด้านบนตรงเนี้ย ว่ามันเป็นจุดอะไรมันอยู่บนเนินเขาซะด้วยเลี้ยวตรงไปมันจะอยู่ มันอยู่ตรงไหนนะ เลี้ยวตรงหมู่บ้าน ต้องเลี้ยวไปทางขวาไปทางเมืองวะฮะ เลี้ยวไปทางเมืองแล้วก็ตามเส้นทางตรงนี้รังโจรนะ รังโจรก็ต้องผ่านรังโจรผ่านตรงนี้ เออไปดูสักว้าย <laughs> มืดอะไรอีกวะเนี่ย ถ้ามืดนะกูขอให้มืดฝน เว้ยเด้ยมืดได้ถูกจังหวะอีกแล้วนะเอาไงดีเลี้ยวลัดไปแล้วกันฉันจะไม่ไฟกับแกหรอกนะพวกกลัวเอ้ยลืมพาที่ยกรถมาด้วยคือถ้าเกิดรถคว่ำในป่าแม่งต้องวิ่งกลับมานะเนี่ย เออ ร้อนๆนี่รังโจรไหม กลับขึ้นบนไปเลย นั้นบนมันจะมีอยู่อีกทางหนึ่งที่สงสัยอยู่เหมือนกันนะว่ามันเป็นทางอะไรแล้วมันสิ้นสุดตรงไหน ฉันว่าใช่ว้ายหมูป่าด้วย นี่ไง ตรงนี้เป็นหอคอยแล้วก็จะมีอีกเส้นทางหนึ่งที่มันจะแยก ทางไหนวะ แถวๆนี้แหละนั่นหรือเปล่า โอเคจอดดูสิ ที่นี่ที่ไหน ผมอยู่ตรงไหนแล้ว โอ้รวยมานิดนึง ฝั่งไหนอะฝั่งนี้อ๋อนี่ไง ต้องขับไปทางนี้เส้นทางเนี่ยที่เรายังไม่เคยไปเนี่ยแล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นอุโมงค์หรือเปล่า ไปลองไปดูหน่อย ตึ๊ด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 อ้าว ไม่มีอะไรนี่ว่าใช่ <laughs> ใช่ทางไปอุโมงค์เหรออุโมงค์มันต้องอยู่ที่พื้นใช่ไหมรู้สึกคุ้นๆอยู่ แต่นี่มันไม่ใช่นะ นี่แกไปไหนอ่ะ โอ้นี่มันหมอกด้วยนี่พี่ชาย มาร์คสิ นี่ผมมาแล้วมันอยู่ตรงเนี้ย ไม่มีอะไร ว้ายเสียงหลอน ไปก่อนดีกว่ากูหลอกดาวนี่มันล่อซื้อมันล่อซื้อด้วยหมอกซอมบี้ <laughs> เส้นทางล่อซื้อมันเอามันเอาฉันมากลางป่าให้ซอมบี้ลุมเด็กแผนที่นี่มันแผนที่อาถรรพ์ ว้ายเสียงมาเร็วเดี๋ยวไปขึ้นหลบบนหอคอยก่อนแล้วก็ไปนอน ข้ามช่วงวิตไลนี้ไป นี่ไง จอด ว้ายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ว้าย <laughs> มันวิ่งตามมาด้วย เสียงมันเดิน โอ้ ถึงจะมีถึงจะมีปืนก็ไม่ก็ยังเสียวอยู่ดี โอ้โอ้ เฮ้ยเอ้ยเหมือนตามมาเกินสองตัวด้วยนะตะกี้ โอ้ ใจไม่ดีเลยมีเก้าอี้ให้นั่งไหม ว่าจะนอนสักชั่วโมงหนึ่งแล้วที่เหลือนั่ง เก้าอี้นั่งไม่ได้ประกอบ ประกอบจาก ไม่มีเตียงซะด้วยมีปืนมีปืน single shotgun เอาไปทำไมงั้นนอนแม่งสองชั่วโมงนี่แหละเออเสียงหมอกหายไปแล้ว แม่ง <laughs> ตะกี้โอ้ยเสียวเสียวตูดก็นึกว่าจะวิ่งไปแล้วโดนงาบตูดไปทีนึง เป็นไงบวกรวกแห้งเบาแห้ง แห้งตายไปซะเออเอาเกลือไปกูด้วยจะเอาไปทำเป็นเนื้อตากแห้งเอาละครับตรงนี้ไม่ใช่นะฮะสรุปเราก็ต้องดูว่ามันเป็นเส้นทางไหน ผมว่ามันน่าจะ น่าจะแถวๆนี้นะ แถวๆเนี้ย คิดว่าไม่น่าใช่ฝั่งนี้เอ๊ะหรือฝั่ง ฝั่งเมืองเก่าวะ เออเออนี่ไงไอ้ทางเนี้ย ไอ้ทางเนี้ยผมว่ามันแปลกๆนี่ไง มันเส้นทางไปตรงไหนอะ เออไอ้ทางเนี้ยผมว่ามันทำแม่งทำแม่ง แต่ว่าต้องผ่านหลังโจรวะ <laughs> โอ้กอดแดม fucking shit man dude ผมว่าอาจจะเป็นตรงนี้ก็ได้นะ เพราะว่าผมจำได้ว่า เออทางไปอุโมงค์บอสเนี่ยมันจะเป็นถนนใหญ่นะเป็นถนนใหญ่ ใช่ไหมใช่ป่ะ <laughs> ถามใครวะไม่รู้เหมือนกันไปเดี๋ยวขับไปเปลี่ยนรถก่อนส่วนไก่เนี่ยเดี๋ยวค่อยมาหาก่อนก็ได้เพราะว่าขืนจับมันมาเลี้ยงอีกเนี่ยยังไงมันก็มาตายที่บ้านเราอยู่ดีนะเพราะว่าต้องปลูกข้าวโพดก่อนด้วย แล้วก็บ๊อบบี้ สีม่วงยังสีม่วงจริงยัง บ๊อบบี้ยังร้องอยู่แบบเออไม่ไหวแล้วได้กินแต่น้ำอ่ะเฮ้ยตัวหลอดอาหารมันก็เพิ่มมานะนิดนึงอ่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ แกแอบซุกช็อกโกแลตเอาไว้ในตัวกันเหรอแกเอามากินได้ยังไงกันนะ เออแต่ก็ดีแล้วนะแข็งแรงไว้หน่อยแล้วกันอึบไว้อึบไว้จนกว่าข้าวโพดกูจะโต รอก่อนนะบ๊อบบี้แล้วก็โอ้ฝนตกแล้ว เยี่ยมครับ คืออยากให้ฝนตกอยู่บ้างนะเราจะได้ไอ้นั่นนะเอ่อมีน้ำในแท้งอ่ะเพิ่ม เพิ่มขึ้นมาหน่อยเอ้ยแป๊บนึง จริงๆเราไม่ต้องไปบุกแคมป์โจรก็ได้นะเราก็ขับนี่ไง ขับผ่านในเมืองตรงเนี้ย ขับผ่านเส้นทางนี้แล้วก็ลงมาด้านล่างตรงนี้โดยที่ไม่ต้องผ่านแคมป์โจรเอาก็ได้ นะแต่ว่าถ้าเกิดเราขับผ่านแคมป์โจรมันจะเร็วกว่าไงตรงนี้มันต้องอ้อมไกลเลยก็คือนี่ฝ่าแล้วก็ อ้อมไกลเลย โอ้ขี้เกียจอ้อมซะด้วยอ่ะหวัดดี <laughs> หวัดดีพี่ชาย ผมแค่ผ่านทางมาแล้วก็ยิงแม่งเลยหน้าสั่นไม่ดีอ้าว จ้าเฮ้ยหัวลั่น เดินดีๆก็หัวลั่นไปคุยกับรากมะม่วง เย้ย <laughs> โจรบอกเอ้ยแกเป็นใครมาทำอะไรที่นี่อ๋อผมมาเพื่อระรานชาวบ้าน เสร็จแล้ว พอใจแล้วแล้วก็ขึ้นขับแม่งทั้งแบบนี้ <laughs> ถ้าเกิดมีซอมบี้มาก็จะได้ยิงแม่งเลยเออผมนึกออกแล้วตอนที่เราไปล่าซอมบี้อ่ะแล้วเราอยากจะได้แผ่นบอร์ดอ่ะเราก็เอาป้อมปืนเนี่ยไปล่าในช่วงหมอกเอาก็ได้ เออแล้วก็นี่ไงไอ้เส้นทางเนี่ย เป็นอีกเส้นทางใหม่ ไม่รู้เอ้ยใช่เปล่า แป๊บนึงครับลงก่อนลงก่อนอาจจะเป็นทางออกมาจากเมืองก็ได้ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ต้องไปต่ออีก แล้วก็ขึ้นไปครับ <laughs> เออผมเริ่มจะนึกออกแล้วถ้าเกิดเราอยากได้แผ่นบอร์ดอ่ะเราก็ขับรถป้อมปืนแล้วก็ขับไล่หาซอมบี้เลย เออผมว่าอย่างนั้นน่ะได้แผ่นบอร์ดรัวๆแน่นอน อร่อยด้วย แล้วก็เราก็ไม่เจ็บด้วยเพราะว่ามีรถขับ เพราะว่ามีรถติดป้อมปืนอย่างเงี้ย ก็เฮ้ยนี่ไงอุโมงค์ นี่เจอแล้ว เอ้ยเดี๋ยว มีโพสไนหรือเปล่าวะ นี่ไงผมเจอแล้วอุโมงค์เนี่ย มันเป็นเส้นทางไปยัง map map ใหม่แล้วก็สู้บอสด้วย ถ้าเกิดเป็นเหมือนกับใน patch เก่านะ มันต้องเอ่อสู้บอสก่อนแล้วก็ถึงสามารถไป map ใหม่ได้ สตาร์ทรถ ดับเครื่องทำไมเนี่ย ไปดูใกล้ๆหน่อยสิมันมีคนใช้ snipe หรือเปล่า ผมว่าอาจจะมีแต่ว่าอยู่อีกฝั่งหนึ่งแน่ๆเลยฝั่งนู้นน่ะ ฝั่งนู้นน่ะใช่ เออ นี่ไงเราเจอแล้ว แต่ว่าไม่ได้ผ่าอะไรมาเลยครับยังไม่พร้อมด้วย แค่มาดูก่อนว่ามันใช่หรือเปล่าสรุปใช่นะครับนี่ไง ทางไปสู้บอส แล้วก็ในอุโมงค์เหมือนจะมีซอมบี้ป่าปลายด้วยโดยที่มันไม่ต้องมีหมอกนะ มันก็มีซอมบี้ดักกับดักประมาณว่าฉันมาบรรเทาเลือดแกก่อนจะไปสู้กับบอสใหญ่เรา แต่ไม่ต้องห่วงกระสุนกูเยอะเดี๋ยวค่อยมากวาดล้างอีกทีละกันกลับบ้านก่อนนี่ไงโจร ตายหมดแล้วเนอะ ไม่เหลือแล้วนะ ไม่ใช่เราลงไปยิงแล้วเดี๋ยวเราดับเองนะ มีปืนลูกซองตั้งอยู่ด้วยน่าจะเป็นปืนพังจากโจร ฮัลโหล ศพ หายเร็ว สงสัยขับห่างมากเกิน เนี่ยศพหายไปแล้วเออช่างมันเถอะเราแค่มาฟาร์มศพนี่แค่ของแถมนี่ไงปืน ปืน shotgun ที่ใช้งานได้เลยด้วย อ๋อมันไม่ใช่ปืนพังว่ะครับจากศพโจรเนี่ย drop มาเป็นกระบอกเลย แล้วก็นี่ที่เราต้องการ กระสุนนี่ <laughs> แค่นัดเดียวก็สามารถปลิดชีพพวกแกได้แล้วอะแล้วนี่มันมีตั้งสี่นัด one shot one kill กันเลยได้สบายคือมันมีแค่สี่นัดก็โคตรคุ้มค่าแล้ว ที่มาเอาที่นี่ โอเคไปงั้นก็กลับบ้านไม่มีคนขับเราใช้น้องชายเราขับเอาก็ได้ ใช่แล้วหำเรานั่นเองอะเดี๋ยวไปดูน้ำในแท้งมันด้วยว่ามันเพิ่มหรือเปล่า เออแล้วน้ำในนี้มันเพิ่มให้หรือเปล่านี่บ๊อบบี้ยังไม่ตาย น้ำในนี้มันไม่มันไม่เพิ่มให้แฮะแล้วก็ ที่แปลงนี้ยังไม่โต แม่งเอ้ยเมื่อไหร่จะโตเนี่ย แล้วก็น้ำในแท้งนี่ไงมันเพิ่มขึ้นมาครับน้ำในแท้งอะ จากที่มันอยู่ตรงเนี้ยเพิ่มขึ้นมาแล้ว ก็ดี ก็โอเคผมก็สำหรับเกม Mist Survival นะครับเดี๋ยวไว้ part part หน้านี่เดี๋ยวเราจะไปสู้บอสนะฮะโอเคก็สำหรับ part นี้นี่ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนเลยละกันนะครับ